สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์ 100 บาท ในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้แบงค์เก่า ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ต่อไปข้างหน้าแบงค์นี้ก็มีราคาหลายกว่าหน้าแบงค์ อันนี้ป้าเดือนก็เก็บได้มาจากเงินทอน ก็ได้มาหลายใบอยู่ แต่ว่าแฮ่งเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งแค่สองใบเองเนาะพี่น้องเนาะ เก็บไว้ ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งไปข้างหน้า สิบ่ได้เห็นตั้งแต่อยู่ในรูปภาพ สิได้เห็นของจริงเนาะพี่น้อง มีก็เก็บไว้เด้อ ข้างหน้ามีราคาอยู่พี่น้อง อันนี้แบงค์ผ่านการใช้งานแล้ว ข้างหลังก็เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะพี่น้องเนาะ 100 บาท รัฐบาลไทย อันนี้ก็เป็นด้านหลัง เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย แต่ละแบงค์แต่ละใบเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดวาดรูปเป็นประวัติศาสตร์ลงไว้ในแบงค์ แต่ละแบงก์ก็เฮ็ดรูปลักษณ์หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช อันฝนตกฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้อง เป็นตาย้านตาย้าน พุ้นน่ะ ฝนตก ตอนนี้ฝนตก เบิ่งฟ้าฮ้องพี่น้อง ฟ้าฮ้องเป็นตาย้าน ป้าเดือนก็ย้านอยู่ฟ้าฮ้อง จนบ่กล้าไปถ่ายคลิปข้างนอก เลยมาเอาแบงค์มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ คันผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ไปข้างหน้าหายากแล้ว เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนรัชกาลใหม่เนาะ รัชกาลที่ 9 ก็บ่มีแล้ว หายากแล้วพี่น้อง แต่ละใบแต่ละแบงค์ ป้าเดือนก็เก็บไว้จั่งซี้ล่ะ มีก็เก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าเอาไปใช้ คันเอาไปใช้มันสิเบิดไปนำ เพราะว่าต่อไปข้างหน้ามันหายากยาก บ่ได้หาง่ายเด้ แบงค์ เพิ่นเซาผลิตแล้วมันก็หายากเนาะ ก็มีจำกัด มีจำกัดพี่น้อง คันได้ใบใหม่ๆ มาแฮ่งดีหลาย ก็รุ่นนี้เพิ่นผลิตก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ข้างหน้าก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 พ่อหลวงปวงชนชาวไทย เก็บไว้เป็นที่ระลึก ป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอก เก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้ให้ลูกหลานเบิ่งไปข้างหน้า คันเฮาบ่เก็บเฮาก็สิบ่ได้เนาะ คันใช้ไปเลยก็สิเบิดไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เก็บเท่าที่สิเก็บได้ล่ะ เพียงแต่ว่าป้าเดือนบ่ได้ใบใหม่เนาะ ได้แต่ใบอันเก่าพี่น้อง ใบใหม่ก็บ่ได้ คันได้ใบใหม่ๆ ไคอยู่ ผู้ใดมีเงินเก็บไว้เป็นแหนบแฮ่งดีหลายพี่น้อง เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่ง ที่มานั่นป้าเดือน ป้าเดือนก็บ่ได้ซื้อได้ขายดอก เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้มีกำลังทรัพย์ปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แค่เก็บนิดๆ หน่อยๆ เอาไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าป้าเดือนก็มักสะสมคือกัน สะสมไว้เท่าที่เจ้าของสิเฮ็ดได้ล่ะพี่น้อง อ้าว เสือน้อยเหรอ รู้แล้ว ไปไหนมาลูก หืม ไปไหนมา เสือน้อยเข้ามาพี่น้อง เข้ามาฮ้องแงวๆ อยู่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามเด้อ มาเบิ่งคลิปป้าเดือน มาแชร์มานั่นให้ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อ เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสุคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ฝากบ้านป้าดวงสอง ดวงเดือน 49 กับดวงเดือน M4 สี่คันหามสามก้อนเส้า เก้าหน้าเก้าหลัง เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดเป็นเลขมงคลเนาะพี่น้องเนาะ เลขมงคล 49 เป็นเลขนำโชคนำชัย เฮ็ดเป็นสัญลักษณ์ของเลขประจำป้าเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เลข 9 กับเลข 4 กับเลข 9 เพราะว่าช่องป้าเดือนก็เฮ็ดเป็นโตภาษาอังกฤษ คนชื่อดวงเดือนหลาย ป้าเดือนก็เลยต้องใช้ชื่อภาษาอังกฤษเบิดทั้งสามช่องเนาะพี่น้องเนาะ สามช่องสี่ช่องเป็นภาษาอังกฤษเบิด ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้อง ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ป้าเดือนก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ